ไม่ได้ อ๋อ นี่แกไม่มีเงินมากินหมูกระทะร้านนี้ละสิ ถ้าไม่มีเงินอ่ะ ก็ออกไปไป
ครับ
อืมอร่อย <laughs> กินเลย
ครับ
มีอะไรคะ
ถ้าผมจะขอนั่งถ่ายรูปกับของบนโต๊ะนี้ได้ไหมครับ
แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็เห็นอยู่ว่าบนโต๊ะอ่ะมีแต่จานเปล่า ฉันไม่อนุญาตหรอกนะ
ผมแค่ถ่ายรูปเฉยๆอะครับ ไม่ได้จะนั่งกินกับคุณจริงๆอะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
ถือว่าผมขอร้องเถอะนะครับ ผมแค่อยากจะขอถ่ายรูปแค่รูปเดียวเองอะ วันนี้ก็วันเกิดของผมอะก็แค่อยากจะส่งรูปไปให้ทางบ้านดู พวกเขาจะได้สบายใจอะครับ
ไม่ได้ อ๋อ นี่แกไม่มีเงินมากินหมูกระทะร้านนี้ละสิ ถ้าไม่มีเงินอ่ะ ก็ออกไปไป
ครับ
น้องคะ
ครับ
มานี่หน่อยค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวน้องคิดเงินได้เลยนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูก วันเนี้ยพ่อจะโทรมา Happy Birthday อะ
ครับ
ยังไงก็ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเก็บเงินเก็บทองกลับบ้านเรานะลูก
ได้เลยครับพ่อ
แล้วกินข้าวเที่ยงหรือยังเนี่ย
ยังเลยครับ
ลูกค้าครับ เชิญคิวต่อไปครับ
อะไรนะครับ
เชิญคิวต่อไปละครับ
เอองั้นพ่อเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูว่าผมไปกินอะไร
ยังไงก็กินข้าวเยอะๆนะลูกจะได้แข็งแรง
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าเชิญทางนี้เลยครับ เดี๋ยวลูกค้านั่งโต๊ะนี้นะครับ
เออที่จริงผมนั่งโต๊ะนู้นก็ได้นะครับ แค่อยากจะถ่ายรูปอะ
โต๊ะนู้นไม่ได้หรอครับ พอดีทางร้านมีนโยบายห้ามกินของเหลือจากลูกค้าครับ
แต่ว่าผมไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าหมูกระทะนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่เกิดวันนี้ครับ จ่ายเพียงเก้าบาทก็พอ
เอ่อน้องคะ เดี๋ยวพี่อ่ะจ่ายสองคนเลยนะคะ
แต่ผมไม่ได้คิดน้องเขานะครับ พี่มาคนเดียวอะ
อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะ คือพี่อ่ะจะจ่ายให้กับผู้ชายที่เดินออกไปเมื่อกี้เนี่ยที่ถือหมวกสีเหลืองๆอ่ะ
ที่คนที่กำลังเดินออกอยู่ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ พอดีพี่ได้ยินว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขาอ่ะ ถือว่าพี่เลี้ยงเขาแล้วกันนะ
อืมได้ครับ
เดี๋ยวถ้าพี่ออกไปแล้วอ่ะ น้องก็ไปเรียกเขามากินได้เลย
โอเคครับพี่
อ่ะห้าร้อยไม่ต้องทอนนะที่เหลือพี่ให้เป็นทิป
ขอบคุณครับ
แล้วอย่าลืมไปเรียกเขามาด้วยล่ะ
ได้ครับ
เออน้อง คือที่สำคัญน่ะพี่อะไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนต้องมาขอกินฟรีอ่ะ เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวน้องอ่ะเก็บเงินจากเขาเก้าบาทถือว่าเป็นค่าหมูกระทะนะ
โอเคครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่ไม่ต้องไหว้ผมหรอกครับผมเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟครับ เดี๋ยวเชิญนั่งแล้วก็ตักของกินได้เลยครับ
ได้ครับ
ครับ
น้องคะ
ครับ
คิดเงินจ้ะ
ได้ครับ อันนี้โต๊ะที่
เออ ของพี่เก้าบาทเนาะ
ไม่ใช่นะครับพี่ของพี่ร้อยเก้าเก้าครับ
เอ้า ได้ไงล่ะคะ ทีมผู้ชายคนนู้นน้องยังคิดเงินแค่เก้าบาทเลยอะอ๋อ นี่กะจะแบ่งชนชั้นเหรอ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเลือกปฏิบัตินะคะน้อง
ไม่ใช่ครับพี่พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ผู้ชายคนนั้นนะครับ ทางร้านเลยมีโปรโมชั่นให้ครับ
อุ๊ย บังเอิญจังเลยอะวันนี้ก็วันเกิดพี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องได้โปรโมชั่นนี้ด้วย
ถ้าพี่มั่นใจมากขนาดนั้นอ่ะผมขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
เออบัตรประชาชนเหรอ
ครับ
ได้สิ บัตรประชาชนอยู่ไหนนะ หุย คือ พี่ลืมเอาบัตรประชาชนมา เออแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ยังไงวันนี้ก็วันเกิดพี่อยู่ดีจ้ะ <laughs> น้องไม่ต้องกลัวหรอก
พี่นี่โกหกไม่เนียนนี่กลับไปเรียนมาใหม่เถอะนะครับ
เออเออเออจ่ายราคาปกติก็ได้ร้อยเก้าเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้อยเก้าเก้าใช่ไหม
ครับ
อ่ะสองร้อยไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวกลับมาทานอีกรอบนะครับ
เป็นไงบ้างครับพ่อแม่ เนี่ยน่ากินมากเลยนะ ของก็เยอะแยะเลย ไว้วันหลังอ่ะพ่อกับแม่มา ผมอ่ะจะพามานั่งกินนะ นี่นี่นี่ หมู สามชั้นนะครับ อร่อยมากเลยครับพ่อแม่